วันนี้เราจะมาชั่งน้ำหนักกันนะคะ ตอนนี้โซแล้วก็โมเน่เนี่ย อายุ 25 วัน คือน้องกินเก่งมาก มากมากมาก จนน้ำนมจะไม่พอแล้ว จนแบบซื้อนมบ่อยมาก มา ลูกชายแม่ก่อนเลย คนที่ออกมาจากท้อง 2.6 โล 2.6 โล ตอนนี้กี่โลแล้วนะ กี่โลแล้วเอาให้คุณพ่อชื่นใจหน่อยสิ ใครหนักกว่าแม่จะพาไปญี่ปุ่น ตึงตึงตึง ใครแข็งแรงกว่าแม่จะพาไปญี่ปุ่น เท่าไหร่คะน้องโซลูกรักน้อง
3.38
ว้าว เก่งมาก หนูมาจากเด็กจิ๋ว 2.6 โลนะคะ ตอนนี้หนูเท่าไหร่แล้วคะป๊าป๊า
3.38
3.38 เก่งมากลูกรัก แม่ชื่นใจเลย มา มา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  อันหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันหนึ่ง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  มา คนต่อไป คนนี้ คนที่ ออกมาแค่ 2.2 โล แต่กินเยอะมาก พลังมหาศาล แล้วก็ขี้โวยวายชุดๆมันขี้น้อยจ้ะ มันขี้วายโวยวายชุดๆนี้ ไอเด็กคนเนี้ย ไอเด็กใต้คนนี้ มันขี้โวยวายมากเลยนี่ มันร้องเอาแต่ใจมากเลยนี่ แม่ปวดหัวมากเลยนี่ มา มันกินนมของน้องด้วยนี่ มาเลยดูชี้ดูชี้ โชว์พี่ๆไปเลย แม่ให้พี่ๆเห็นก่อนไปเลย one two three go ไม่ต้องกลัวนะดาดา เท่าไหร่คะดาดา
3.32
ว้าว ใครบ้างวะนะ
3.38
ว้าว น้องโซได้ไปญี่ปุ่นกับแม่ หนูต้องไปนครศรีธรรมราช ฮะ แต่เขากินเก่งเฮ้ย ไม่ใช่ แปลว่า อันนี้คือตัวใหญ่กว่า เพราะมันมาจาก 2.2 โลไง ใจแกจะบ้าเหรอ แกเป็นอะไร น้ำหนักแกขึ้นเป็นโลแล้ว แกเป็นอะไร ทุกคน คือเกิดมา 25 วัน ขึ้นมาโลนึงตามที่แม่คิดไว้ไม่มีผิดเลย หนูเก่งไหมคะ พี่ๆขา แม่บอกว่าหนูกินเก่งมากเลยแล้วแม่ก็ดุมาก หมอก็ดุแม่ ยายก็ดุแม่ว่าแม่ตามใจ พ่อก็ดุแม่ นี่เอาอีกแล้วปากเอาอีกแล้ว น้องโซ น้องโซ พี่สาวหนูอ่ะขึ้นไปโลกว่าแล้วนะ หนูขึ้นมาแค่กี่โลของลูกรัก ลูกรักขึ้นมา700กรัม ลูกรักขึ้นมา700กรัมเองลูกรักต้องสู้นะ เอาให้จำมั่มจำมั่มแบบนี้เลย อาเจ้ย อาเจ้ยอาเจ้ย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนว่าใครจะ4 โลก่อนกันโอเคไหม ว่าเขาบอกว่าเด็กผู้ชายกินเยอะเดี๋ยวถ้าโตจะกินเยอะจะกินดุ ใช่ไหมเดี๋ยวดูนะไอ้สองคนนี้จะเป็นยังไงใช่ไหม อืม อืม อืม